ถ้าครูยกมือโอเคครูจะเริ่มจับเวลาเลยนะ
โอเคยัง
เคลียร์กันหรือยัง
ผู้นำเชียร์โอเค
สีแดง สีแดง พวกเราลีดและคณะกองเชียร์ลีดเดอร์สีแดง ขอสวัสดีท่านคณะกรรมการสามสี่สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สโลแกนสีสโลแกนสีพร้อม พร้อม สามสี่สีแดงเป็นหนึ่งไม่เป็นสอง ไม่เป็นรองคู่แข่งหน้าไหน มาวันนี้มาเพื่อความเป็นชัยจงจำไว้ว่าพวกเราคือสีแดงหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเชียร์
กี่นาทีนะ10กว่า
ลงสนามลงสนามพร้อม สามสี่ลงสนามลงสนามลงสนาม ขออัญเชิญบทเพลงของสถาบันที่เรารักยิ่ง มาโรงเรียนสามสี่เรียนดี
รถน้ำ
ชุมชนรู้รักสมัครสมานตั้งเรียนและเคารพครูอาจารย์ นี่คือคำขวัญอันยิ่งใหญ่ ม่วงเหลืองเรืองรองชื่อฉัน อุดมการณ์มุ่งมั่นไม่หวั่นไหว อินทนิลหรือตะแบกคือต้นไม้ ออกดอกงามวิไลเจริญงอกงาม นักเรียนมีคุณธรรมนำคุณธรรมนักเรียนยอมรับและทำตาม ทุกคนล้วนมีจริยธรรม ก้าวนำเกษตรอินทรีย์วิถีพุทธ ม่วงเหลืองเรืองรองของไทย รักชาติศาสนาไทยให้สุด พัฒนาต่อไปไม่ยังหยุด รักที่สุดคือรักในธรณี ก็คือคุณธรรมและปัญญา
โคตรบูอ่ะ
มีปัญหาฟันฝ่าไม่ถอยหนี คุณครูผู้บริหารชั้นดี วิสัยทัศน์รักษาสัตย์เกียรติวินัย ส่งเสริมเยาวชนให้ดีเด่น ให้คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้ ไม่อยากทดลองแบบอย่างนิยมไทย มีวิสัยมุ่งมานะกตัญญู ชัยโยชัยโยชัยโย
เออเลิศสแตน
โอตะเกียบพิทยาจงเจริญ ชัยโยชัยโยชัยโย
ยายมียายไม้พร้อมพร้อมสามสี่
เลิศ เลิศ
ยายมียายมีขายหอย ยายหอยยายหอยขายหมี
ไม่ได้พวกหมีเลย ตามสอนยังไง
มันไม่มีหมีออกมาเลย
ไม่มีหมีออกมาเลยสักตัว
สู้ซ่าพร้อม
ไม่มี
สาม
ไม่มีมีแต่คนหมี
อุ้ยสวยนะสแตนอะ
อนุชา โอ้อนุชาถือสีขาวอยู่ถือสีแดงฝั่งนี้แต่นั้นถือสี ขาวฝั่งนู้น
พอมานี่พร้อม
ถือสีแดงฝั่งนี้
สามสี่ อยากเป็น
เออ นี่
เลิศ โอ้ทำไมคนนี้เลิศเป็นคนนี้เลิศมากเลยเมื่อกี้ พี่โบ้สอนมาหรือเปล่า
อีกนิดนึงลูก
ใช้ได้ฝันพร้อม สามสี่
เออ เก่งมาก
อันนี้ครูตูมตามเทรนมาบอกให้ต้องแบบนี้บอก
เขาตื่นกันเองเหรอคะ
โอทะเลพร้อม
ฉันจะพูดนะ
สามสี่ โอทะเล สีแดงน่ารักครับ สามสี่ สีแดงน่ารัก คึกคักเวลาโดดเล่น
ใจปิยวันมาก
เสียงไก่ขันพร้อม สามสี่
เราคิวอะ
เชียร์ลีดครับ เชียร์ลีดครับ ขึ้นมือครับ ขึ้นมือนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หอยลอย หอยลาย
พวกเราลีดและคณะกองเชียร์ลีดเดอร์สีแดง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการสามสี่ ขอบคุณ
เออ เหนื่อยวะ
ขอเสียง
เท่าไหร่
9:26